สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Buzzbreak นะครับมาอัปเดตกันนะในส่วนของตอนนี้ก็ลองถอนดูในส่วนของการเติมเงินนะครับผมก็ถอนไป10 บาทนะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเติม10 บาทนี่ยังได้อยู่นะอันนี้ผมเป็นวันทูคอนะครับ แล้วผมก็ลองถอนเพิ่มนะครับเป็น100 บาทก็มาดูกันว่าจะได้ไหม อันนี้ของผมนะครับก็ใช้เป็น AIS One-2-Call นะครับนี่ ก็ถอนไปนะครับ รอบก่อนผมถอนไปที่ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมถอนอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูอ๋อเติมเงินถูกละ โอเคอะ ทีแรกผมถอนไป10 บาทมันเข้าที่เรียบร้อยนะแล้วทีนี้มาลองในส่วนของ100ว่ามันจะจ่ายไหม แต่ในส่วนของเห็นในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่า10 บาทเนี่ยมันจ่ายผมก็เลยโหลดแอปมาใหม่แล้วเข้ามาถอนนะครับ ตอนนี้ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เข้าเมื่อวานนี้นะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าดูนะครับแต่ว่าก็ลองเข้ามาเช็ควันนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอนมาที่14นะครับก็ถือว่าเร็วนะ วันที่15จ่ายนะครับ เพราะว่าปกติผมต้องรอ2วันไงผมก็เลยรอมาดูวันที่16ทีเดียวเลย โอเคสรุปว่าจ่ายนะครับทีนี้100ก็รอดูนะครับว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ ผมจะลองถอนในส่วนของ50 บาทแล้วก็10 บาทนะครับแต่ว่า10 บาทมันจ่ายอยู่แล้วแหละเงินก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแอป Buzzbreak เนี่ยเห็นว่าเขาจะปรับปรุงใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการถอนเข้า Wallet ก็เติมเงินมือถือบางค่ายนี่ไม่ได้นะแต่ผมยังได้ฮะในพวก True One-2-Call ยังได้อยู่นะ DTAC เนี่ยไม่แน่ใจฮะถ้าได้ไม่ได้ยังไง50 บาทได้หรือไม่ได้คนที่เติมอยู่เนี่ยมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้า50ไม่ได้เนี่ยผมจะได้ไม่ต้องถอนผมจะได้เติมแค่ ทีละ10 บาทพอนะครับ ในส่วนของแอปนี้ก็เหมือนเดิมครับมันก็ง่ายๆมันก็ให้ล็อกอินประจำวันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าดูเลยนะ เพิ่งมาเช็คอินวันนี้นะครับ โอเคได้ไหมเนี่ย อ้าวแล้วเมื่อกี้ดูฟรีเหรอ ในส่วนของรับทุกชั่วโมงนะครับ คนเล่นเก่าเนี่ยจะได้ทีละ300คะแนนนะครับ300คะแนนเท่ากับ10 สตางค์นะครับอ้าว สรุปได้คะแนนไหมเนี่ย ต้องเป็นวิดีโอยาวๆแบบดูปั๊บมาปุ๊บเนี่ย ไม่เห็นได้คะแนนสักอันนะครับ เราก็ดูโฆษณาไปนะ ถ้าเติม10 บาทได้ก็ถือว่าโอเคแล้วรอเขาปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ก็ถอนไปเรื่อยนะ เดี๋ยวรับทุกช่วงเช็คอินประจำวันก่อน ที่ถอน 10 บาทเนี่ยมันใช้คะแนนเท่าไหร่นะ 10,000 ใช่ไหม ผมก็ลืมละเดี๋ยวผมไปเช็คใหม่ เมื่อกี้ลืมดูว่าใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคะแนนเนี่ยมาเยอะละ 980,000 คะแนนแล้วนะครับ ไม่ได้ถอนมา 2 เดือนนะ มันก็เลยมีเยอะนะครับ ได้จากเพื่อนๆนะครับ ผมได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนๆนะ ได้ 20% นะครับ โอเค รับมาไปเรียบร้อย ขอดูคะแนนใหม่นะครับ อันนี้ถอนเงินก็มันได้ดูโฆษณาทุกรอบนะ ดูประมาณ 5 วินะครับ แล้วมันก็จะขึ้นกดข้าม โอเค กดข้ามปุ๊บ ในส่วนของการเติม 10 บาทใช้ 39,000 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าสูงนะ แต่ถ้าเติม มันก็ถือว่าสูงแล้วแหละ เพราะปกติก็ประมาณ 30,000 คะแนนนะครับ 100 เนี่ยประมาณ 300,000 กว่าคะแนนนะ 300,000 นิดๆ อันนี้ใช้ไปเกือบ 400,000 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ถ้าเติมเป็นเข้า Wallet เนี่ยมันจะได้ 125 บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ตัวไหนที่มันเติมได้ก่อนก็เติมไปก่อนนะครับ แต่ที่ได้ชัวร์ๆเนี่ยก็จะเป็น 10 บาทนะครับ ก็ได้ชัวร์นะ อันนี้เดี๋ยวดูประวัติย้อนหลังก่อน 10 บาทผมเคยเติมไหมเนี่ย 10 บาทรู้สึกว่าไม่เคยเติม เดี๋ยวผม ยกเลิกแล้วเติมอันนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน 100 กลัวมันไม่เข้าอ่ะ เพราะว่าผมก็ยังเติมผิดพลาดมาตั้งเยอะไง ยกเลิกดีกว่า เติม 10 บาทเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> จะได้ชัวร์กว่า โอเค เดี๋ยวกดกลับก่อน ต้องเข้าใหม่อีก ดูโฆษณาไป 5 วินะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่จ่ายนะ อ้าว เดี๋ยว ก็ยกเลิกไปแล้วนี่ อะไรของแกวะเนี่ย เดี๋ยวเข้าถอนใหม่ ดูโฆษณาทุกรอบเลย โอเค ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เติมไป 10 บาทก็เอานะครับ ไปดูจากประวัติย้อนหลังของผมมันไม่น่าจะจ่ายนะ จ่ายแค่ 10 บาทนี่นะครับ เพราะว่า 100 เนี่ยผมก็ถอนไปกี่ครั้งวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ครั้งนะครับ 100 ส่วน 50 นี่ 1 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น เติม 10 บาทดีกว่า <laughs> เพื่อความชัวร์นะครับ ทีละ 10 บาทก็เอานะ เพราะว่ามันเติมดูจากตัวเนี้ย 1 วันก็ได้ละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ในส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แอป Buzzbreak มันก็ยังจ่ายอยู่ อันนี้ผมก็รอติดตามข่าวในกลุ่มเหมือนกันนะ ถ้าเขาถอนได้เนี่ยผมก็ เลยโหลดมาไง ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ